ผักหวานตี้เฮาเพาะไว้นี่ก็ถึงเวลาจะลงหลุมแล้วนะเจ้าเนาะ ฝนก็ตกละช่วงนี้ เจ้า อันนี้มะนาวไร้เม็ดนะเจ้า เปิ้นหื้อมานี่ เปิ้นตอนแล้วเปิ้นเอาหื้อมานี่เจ้า เดี๋ยวจะเอาไปปลูกอยู่ พริก เดี๋ยวเฮาจะเอาผักหวานไปลงหลุมนะเจ้าเนาะ ผักหวาน อันนี้เด็ดมาปังก็ออกเนี่ยเจ้า โหระพา ปลูกง่ายง่าย เนี่ยเจ้า ตัดจากตรงเนี่ย ตัดจากตรงนี้นะ ก็เอามาปักลงนี่เลย ติดเลยเจ้าเลย เดี๋ยวเฮาผักหวานไปปลูกก่อนเจ้าเนาะ จะเอาไปสอง ปุ้นก็มีแล้ว เจ้า เฮาปลูกไก๋ เฮาปลูกเนี่ย วันหน้าเฮาไปเก็บ เฮาบ่ต้องไปเก็บไก๋ ปลูกหน้าบ้านนี่เลย เจ้า ปลูกหน้าบ้านนี่แหละ พริกนี่ได้กิ๋นละนี่ สุกละ เฮาก็ขุดหลุมไว้รอแล้วเจ้า แต่คืนฝนตก ปลูกไว้แล้ว ว่าพร้อมจะติดก็ติดอยู่ ขุดหลุมไว้ ปลูกกับต้นนี่ไว้นี่เปิ้นว่า ปลูกกับต้นฝรั่งหรือว่าต้นหยังก็ได้เจ้า เปิ้นว่ามันจะเปิงดูดอาหาร สารอาหารหื้อกั๋นนี่ ก็เลยมาลองปลูกไว้นี่เลย ต้องได้ไปเก็บไก๋เจ้า ต้องได้เข้าแพะเข้าป่า เจ้า สวัสดีเจ้า เอากาผักหวานนะ เดี๋ยวดูรากมันหน่อยเจ้าเนาะ รากมันยาวมากเลย เนี่ยเจ้า แกะดูรากมัน รากมันยาว ต้องเอาลงดินแล้วเจ้า แกะถุงออกก่อน ก่อนจะเอาลงดินนะ ดู ราก หันก่อเจ้า หันรากก่อ เนี่ยเจ้า ขนาดต้นแค่นี้นะ รากมันลงลึก เปลี่ยนเลย ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเจ้าเด้อ สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ตอนนั้นมันมีถุงดำแล้วใจ๊ถุงขาวเจ้า ก็ใจ๊ได้อยู่ แต่ต้องจี้รูตูดก่อน นี่ รากเขาจะยาวมากนะเจ้า เวลาเฮาไปขุดป่ามันจะขุดยากมากเลย เจ้า ปลูกใก้ๆ กับต้นฝรั่งนี่เลย มันจะได้เปิ่งปาใส่กั๋นเจ้า รากมันจะได้ดูดอาหารจากต้นฝรั่ง งามก่อเจ้า นี่ งาม งาม ผักก็เริ่มงามละ ถั่วลิสง นี่หว่านผักกาด ต้นผักปังเจ้าเนี่ย ต้นผักปัง นี่ต้นผักกาด ผักกาด กาดตี้เฮาหว่านไว้ก็บ่งาม แมงมันคุ้ยเลย อันก็ขอจบคลิปเต้าอี้ก่อนเนาะเจ้าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ๋เจ้า